อีก็สวัสดีกันด้วยนะผม วันนี้ตัวผมนะผมแดนในช่อง ไอ ซี Studio กันอีกครั้งนึงครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวอันนี้ผมเป็นกล่องพัสดุผมที่ผมสั่งไป ส่งมาจาก Shopee นะผมนี่ โอเคครับผมนี่คือกล่องมันนะผมโอเคเรามาแกะกันดูนะว่ามันคืออะไรนะผม โอเค พอดีผมไม่มีกรรไกรด้วย แกะไปนี้ไปเลยแล้วกัน นะครับ แป๊บนึงนะ โอ้ย เออ เดี๋ยวมาแป๊บนึงโอเคเจอกรรไกรแล้ว เจอแต่อันเล็กนี่แหละ โอเคโอเคงั้นตัดไปก่อนแล้วกัน โอเค โอ้ย รู้สึกว่า มันจะค่อนข้างแกะยากเลยทีเดียวนะฮะ โอเคแกะก่อน แกะ แกะนี่ต้องบอกเลยว่าแกะยากของแท้นะฮะ โอเคพอดีผมเจอกรรไกรแค่นี้แหละฮะ โอเคแกะแล้ว ดูกันว่าข้างในคืออะไร โอ้ยบันนึง ต้องต้องแกะเพิ่มเติมนะฮะ เออว่าต้องแกะตัวนี้ด้วยลืมขออภัยนะฮะ โอเคเราแกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดึงกล่องมาเลยแล้วกันนะ นี่ครับตัวนี้ผมไปได้มันมาแล้ว พอดีผมไปหาซื้อทั่วมากครับ นี่เลยครับผม Iron Mong Monger นะครับไม่รู้อ่านถูกถูกป่ะนะ เป็นเป็นตัวที่ผมหามานานมากครับตัวนี้ คือ กว่าจะไปได้ได้มานี่หายากมากโอเคครับเรามารีวิวกล่องเลยครับนี่ครับเป็น Iron Monger นะครับผมนี่ Monger เป็นถูกอ่านถูกแบบนี้ นี่เป็นข้างกล่องนะผม นี่คือข้างบนกล่องนะครับ นี่คือด้าน ด้านข้างนะฮะอันนี้คือ ด้านหลังนะผมเป็นวิธีประกอบนะครับผม โอเคครับก็ นี่ครับวิธีประกอบก็ใส่อย่างนี้นะฮะ โอเคครับเรามาแกะกันไปดูเลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเค เนี่ยผมเป็น มาใส่มาถุงมาให้นะโอเค แล้วก็วางกล่องไว้ไว้นะครับผม โอเค แกะอันนี้โอ้ ขอฉีกเลยแล้วกันนะ ที่นี่ไม่มีกรรไกรนะขอโทษด้วยโอเค โอ้ยกระเด็นกระเด็นไปเลยนะ ชิ้นสดกระเด็นครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหันกล้องลงมาก่อนนะครับผม โอเค หันลงมาแล้วอ๋อนี่เป็น ชุดของมันนะฮะ โอเค นี่เป็นมือโอเคมือก็ดึงมาไม่ยากเท่าไหร่ครับ โอเค เอาออกไป นี่ใส่มือเข้าไป โอ้ใส่ยากกันนะนะ นี่ไปนึงขอดูก่อน ใส่ไงวะเนี่ย นี่ป่ะ แป๊บนะขอดูก่อนนี่ลงมาอย่างนี้เออ ถูกแล้ว ใส่อย่างนี้นะ โอเค ใช่ป่ะ โอเคถูกแล้ว แม่บางทีกลัว กลัวลืมนะครับว่าใส่ผิด โอ้ย มันนึงหัวมัน กระเด็นกระดอนนะครับผม โอเคมือมือมาใส่ อันนี้นี่ผมซื้อมา หกสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่ารวมค่าส่งด้วยก็เก้าสิบสามบาท โอ้ย โอเคครับนี่ใส่แขนเรียบร้อยแล้ว ขอใส่หัวก่อนนะครับผมหัว อืม รู้รู้สึกว่าหัวมันมันใส่ไม่ค่อยสุดหรอ อืม หรือว่ามันจะสุดแค่นี้ โอเค ใส่เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว Iron Monger นะครับโอเคเดี๋ยวเตรียมมาดูที่ figure กันก่อนนะผม เนี่ยผม ตัวนี้เป็น Iron Monger ผมเป็นตัวร้ายใน Iron Man สองครับผมจะขึ้นภาพไปดู ข้างนี้กันนะผมนี่ เป็นตัวร้ายใน Iron Man เอ้ยภาคหนึ่งดิเออลืมขอไปครับผมนี่ นี่ผมก็ก็คือมันจะเหมือน Mark One นะฮะแต่ว่ามันตัวแต่ว่ามันจะตัวใหญ่กว่าปกติแล้วก็จะมี ตรงหน้าอกนะเป็นสีฟ้าตาก็เป็นสีฟ้านะผมนี่ตัวนี้ก็มีปืนนะผม เหมือนในภาคหนึ่งที่มันต่อสู้กัน ท้ายเรื่องนะผม นี่นะผมถือว่าทำออกมาสวยมาก แต่หัวเนี่ย ถอด หมุนได้นะฮะ หมุนได้รอบทิศเลย แต่ว่ามันจะหมุนยาก ก็ก็ไม่ต้องไปหมุนมันนะฮะ ส่วนหัวเนี่ยผมพยายามกดสุดแล้วมัน คือมันสุดแต่แต่เท่านี้โอเค เดี๋ยววันนี้ก็สวยพอสมควรเลยนะผมนี่เป็นลายเป็นชุดเกราะ ผมเป็นชุดเกราะสีเงินนะผม นี่นะผม เป็นมือมือสองข้าง อันนี้ก็มีปืนอยู่ครับนี่ ปืนนี่เอาไว้ยิงไอรอนแมนฮะ ซึ่งในหนังของผมตัวนี้จุดอ่อนของมันก็คือ มันจะ บินขึ้นไปสูงไม่ได้ครับผม ไม่งั้นมันจะ ร่วงลงมาคล้ายๆกับมาร์คมาร์คสองมั้ง มาร์คสองครับผมที่มัน บินขึ้นแบบบินขึ้นไปบนอากาศแล้วมันก็ร่วงลงมาผม นี่ ชุดนี้ คือมันจะอ้วนนะครับผมเวอร์ชัน เวอร์ชันหนังอ่ะ คือความจริงหนังเนี่ย ความจริงตัวนี้โผล่มาเนี่ยไอรอนแมนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าหลายคน น่าจะลืมกันไปหมดแล้วนี่ หลังก็มีตัวตัวตัวนี้อยู่ นะครับ นี่ถือว่าเท่พอสมควรเลย นี่ครับผม เท่ครับ โอเค ก็ โอเคนะครับ ก็ช่วงนี้ครับผมก็ขอเดี๋ยวขอชี้แจงก่อนแล้วครั้งนี้ผมพยายามกลับมาทำคลิปพวกที่ผมเคยทำไว้ เมื่อตอนช่องผมแรกๆผมก็คือรีวิวของเล่นนะครับโอเค ก็จะจะพยายามกลับมาทำด้วย แล้วก็รีวิวเกมเล่นเกมไปด้วยครับ ก็ทำสองอย่างควบคู่กันนะ คู่คู่กันนะผมเพื่อคนดูดั้งเดิมของผมอ่ะ จะได้ดู ไปด้วยกันได้นะครับผม แล้วผมก็ไม่จะจะพูดไงเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็ถือว่าสวยครับตัวนี้ นี่นะครับผม แต่ว่าแขนนะตัวนี้เหมือนมันจะชอบหลุดนะผมเนี่ย คือมัน จะหลุดง่ายไปหน่อย คือแขนข้างเนี่ย แน่นนะ แต่ว่าแขนข้างเนี่ยมันเหมือนจะ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ข้างเนี่ย เนี่ยหลุดง่ายมาก ก็จะ จะจะไปเล่นมันมากนะผมก็ตัวนี้ถือว่าสวย ผมให้ แปดเต็มสิบแล้วกันนะผม ผมหักสองคะแนนที่ที่มันดึงแขนง่ายแล้วก็หัวมันอะเหมือนมันเหมือนมันเสียไม่ค่อยสุดครับ โอเคนะครับ ก็ผมจะพยายามอัดคลิปพวกเล่นเกม ทำคลิปไปเที่ยวแล้วก็รีวิวของเล่นก็พยายามปรับปรุงกันไป พยายามไม่ให้ช่องมันร้างนะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับคลิป unbox คลิปนี้นะครับผมก็ รีวิวแล้วก็รีวิวของเล่นเลโก้อันนี้ผมก็ขอจบ ไว้ไว้ให้นี้ก่อนแล้วกันนะผม ถ้าชอบนะผมอย่าลืมนะผมช่วยกดไลค์นะครับผม กดแชร์แล้วกด subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บายครับผม